ดูที่ห้องน้ำก่อน
ค่ะ
ถ้าห้องน้ำของคุณต่ำลง
ค่ะ
สบายใจไปก่อนครึ่งหนึ่งอย่างน้อยๆซับเข้าหาคุณ
อืม
สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
อืม
ต่อให้ห้องน้ำหันออกหน้าบ้านหรือหันไปหลังบ้าน
อ๋อ
อย่างน้อยๆมันไหลเข้าไปแล้ว มันก็ไหลออกไม่ได้
เออๆค่ะ
คิดที่ดีทฤษฎีของน้ำ ถ้าห้องน้ำคุณหันออกหน้าบ้าน
อืม
น้ำมันไหลเข้าไปแล้วพื้นต่ำลง มันไหลเข้าไปในห้องน้ำแล้ว
ค่ะ อืม
มันไหลย้อนออกมาไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นมันต่ำลง
อืม ค่ะ
ถูกไหมน้ำมันไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าห้องน้ำคุณหันข้าง อันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณถูกแน่นอน
อืม หันข้างและต่ำลงด้วยใช่ไหม?
ถูกต้องครับ เพราะว่าถ้าอาจารย์พูดแบบนี้ หลายคนก็จะบอก
ค่ะ
อ้าว ถ้าห้องน้ำหันออกหน้าบ้านต่ำลง ฉันก็อยู่ได้สิ ไม่ใช่นะ
อืม
มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่หันข้างแล้วดูให้ดี ห้องน้ำต่ำลงหันข้าง แต่ไปกั้นธรณีขวางไว้ตั้งแต่ก่อนทางเข้าห้องน้ำเหมือนบ้านวันนี้ที่ผ่านมา
อืม อืม
อันนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้มันจะกลายเป็นว่า
เพราะ
ศูนย์ เลยไหมอาจารย์ไม่เข้าเลยใช่ไหม?
ศูนย์เลยเพราะไม่เข้าเลย